มันก็เสร็จเรียบร้อยครับข้าวผัดสับปะรดครับ อร่อยฟินแน่นอนครับเพื่อนๆอย่าลืมมาไปทำกินกันนะครับ ว้าวว้าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับกับการที่ ทำอาหารกันง่ายๆครับ ทำเองอร่อยเองนะครับวันนี้ผมจะพาไปทำนี่เลยครับ ข้าวผัดสับปะรดทะเลครับเมื่อวันก่อนโอ้เห็นเพื่อน เขาโพสต์มาครับไปเที่ยวทะเลโอ้โหกินข้าวผัดสับปะรดโอ้ยนึกแล้วอยากกินเลยครับวันนี้เลยจะพาไปทำกันครับว่า มันจะทำง่ายหรือยากครับแต่สำหรับผมนะ ทำง่ายอยู่แล้วครับพอเพื่อนๆดูของผมจบปุ๊บทำง่ายเหมือนกันครับทำได้ทุกคนนะครับ นั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าข้าวผัดสับปะรดนี่อร่อยแน่นอนนะครับไปชมกันเลยครับ ข้าวผัดสับปะรดที่เราต้องเตรียมครับคือสับปะรดครับสับปะรดนี่เลือกดูครับว่าอย่าเอาสุกจนเกินไปนะครับพยายาม เอาที่กำลังจะสุกครับเพราะว่าเวลาเราใช้สับปะรดนะครับเราต้องอย่าให้มันมีน้ำเยอะครับถ้ามันฉ่ำเกินไปเวลาเราผัดข้าวมันจะไม่แห้งครับน้ำมันจะนองในข้าวครับมันจะไม่อร่อยนะครับแต่ถ้าได้สับปะรดศรีราชาจะดีเลยครับเพราะมันจะ น้ำไม่ค่อยเยิ้มครับสับปะรดศรีราชานะครับแต่เราก็จะทำการผ่าครึ่งครับเอาเนื้อออกครับแล้วก็ หั่นเป็นลูกเต๋าเอามาผัดนะครับแล้วก็จะเอาข้าวใส่ในสับปะรดครับ และสิ่งที่ ผัดสับปะรดไม่เหมือนคนอื่นคือนี่ครับ เราใส่ผงกะหรี่ลงไปด้วยครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ข้าวๆก็มีหอมใหญ่ครับ แล้วก็ต้นหอมครับใช้เป็นหลักครับผักชีแค่ตกแต่งหน้าครับ ดูคร่าวๆเท่านี้ครับ ส่วนประกอบของเนื้อครับทะเลก็ไม่มีอะไรครับใช้ปลาหมึกนิดหน่อยครับ กุ้งนี่เราเยอะหน่อยครับกุ้งเราจะแบ่งเป็น2ส่วนครับที่มีหัวด้วยนี่เราจะ เอาไว้ตกแต่งหน้า ตอนเป็นข้าวผัดนะครับส่วนตัวที่เราแกะออกหมดนี่ครับเราจะ หั่นเป็น ชิ้นเป็นชิ้นนะครับเพื่อจะเอาลงไปผัดกับข้าวครับเวลากินไปมันจะได้อร่อยครับมีทั้ง เนื้อข้าวแล้วก็ นี่ครับกุ้งเนื้อกุ้งครับ ส่วนเนื้อก็มีอยู่เท่านี้นะครับที่เราต้องใช้ครับ ต่อไปก็เราก็จะทำการ ผ่าสับปะรดครับก็ตัดหัวออกนิดหน่อยครับ ตกแต่งให้มันสวยงามครับ นี่ครับทิ้งไปครับแล้วนี่ครับทำการผ่าครึ่งเลยครับ นี่ครับพอเราผ่าออกมาได้อย่างนี้นะครับ เราก็ทำการ นี่ครับมันโคงเคงใช่ไหมครับสับปะรดครับเราจะทำให้เป็นฐานครับ ดูระหว่างนี้ครับเฉือนเนื้อออกครับแต่อย่าไปคว้านออกก่อนแล้วก็เฉือนตูดนะครับเพราะว่า มันไม่มีตัวเนื้อรองแล้วมันจะทะลุครับ นี่ครับเฉือนเป็นฐานครับ นี่ครับ ก็จะวางได้ง่ายนี่ครับ เป็นฐานนะครับ แล้วเวลาเนื้อออกนี่ ทำเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับ แบบนี้ครับแล้วเราก็พยายาม ฝานเนื้อออกเป็นชิ้นครับ นี่ครับ ฝานออกไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ นี่ครับเราก็ เอาตัวเนื้อสับปะรดออกจากตัวเปลือกมันเรียบร้อยครับ เราก็จะทำการหั่นเป็นลูกเต๋าครับไอ้แกนมันเราไม่เอานะครับแกนมันเราจะตัดทิ้งครับ นี่ครับแกนมันแข็งๆเนี่ยเราไม่เอานะครับ เราจะพยายาม เราไม่เอาชิ้นใหญ่นะครับสับปะรดเพราะว่าเวลาผัดกับข้าวมันได้ทั่วถึงกันครับ พอชิมแล้วครับสับปะรดนี้ ไม่ค่อยเปรี้ยวครับพอดีครับ แต่ถ้าผัดจริงๆนี่ถือว่าน้ำเยอะอยู่นะครับสับปะรดตัวนี้ครับ ถ้าใครจะทำขายนี่แนะนำเป็นศรีราชาจะดีกว่าครับ นี่ครับแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าครับหั่นจนหมดเลยครับ นะครับหั่นเป็นชิ้นน้อยๆครับ หลังจากการหั่นกุ้งและปลาหมึกเสร็จแล้วครับ สิ่งที่เราเตรียมคือต้มน้ำร้อนไว้ครับเราจะทำการลวกก่อนครับข้อดีของการลวก กุ้งและปลาหมึกคือทำให้กุ้งและปลาหมึกสุกพอดีตามที่เราต้องการครับเราก็เวลาเราผัดข้าวเราจะได้ใส่ไปในทีหลังนะครับมันจะทำให้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับดีกว่าถ้าเราผัดลงไปเลยอ่ะกุ้งบางทีมันจะสุกเกินไปนะครับ แล้วเราก็เตรียมนี่ครับน้ำเย็นไว้ครับเราจะทำการน็อกเลยครับถ้ากุ้งและปลาหมึกสุกนะครับ ครับเทไปด้วยกันเลยครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยถือว่าสุกแล้วครับเอาไปน็อกเลยครับ นี่ครับ สวยงามครับถือว่าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปทำส่วนอื่นกันต่อเลยครับ เมื่อทุกอย่างเราเตรียมพร้อมหมดแล้วครับเราก็จะลงมือผัดข้าวกันแล้วนะครับตอน ขั้นตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำมันลงไปครับ อันนี้ผมใช้น้ำมันหมูครับเพื่อความหอมนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับต่อไปเราจะ ใส่เนยลงไปด้วยครับ เนยเค็มครับ อีกสัก นิดหน่อยครับ เพื่อความหอมของเม็ดข้าวนะครับเวลาเราผัดครับ พอหลังจากนั้นนะครับนี่ครับ มันร้อนแล้วครับ เราใส่หอมใหญ่ลงไปเลยครับเราซอยเป็นลูกเต๋าเรียบร้อยครับ ผัดให้มันสุกนะครับดูให้มันใสๆนะครับหอมสุกหอมมันจะมีความหวานนิดหน่อยครับเวลามันสุกมันจะหอมแล้วก็ออกรสหวาน แต่ถ้าใครชอบกระเทียมขั้นตอนการผัดเราสามารถใส่กระเทียมได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับกระเทียมครับ หลังจากเราเห็นหอมใสๆเริ่มสุกแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนี่ครับ ใส่ไข่กันเลยครับ ใครจะใส่กี่ใบก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็ยีหน่อยครับ ไข่นี่ให้สุกประมาณ 50% พอนะครับให้มันแบบเหมือนเซตตัวกันเป็นก้อนแล้วก็เอาข้าวใส่เลยนะครับ มันจะคลุกกับข้าวได้ดีครับ ขั้นตอนนี้ เนี่ยครับมันเริ่มเซตตัวแล้วครับ เอาข้าวหอมครับค้างเย็นยิ่งดีครับอย่าเอาข้าวใหม่ๆนะครับ มันจะไม่ค่อยอร่อยครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ เร่งไฟขึ้นหน่อยครับ ก่อนเราจะปรุงรสนี่ เราให้ข้าวร้อนสุดๆก่อนนะครับให้ข้าวมันอมความร้อนครับเวลาปรุงรสมันจะได้ เข้าเนื้อแล้วมันจะทำให้เวลากินอร่อยขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ผัดข้าวให้ร้อนสุดๆแล้วครับจะรู้ได้ไงครับข้าวร้อนสุดเห็นไหมครับสังเกตข้าวมันจะกระเด้งครับแต่มันอมความร้อนไว้เต็มที่แล้วครับเดี๋ยวมันจะกระเด้งครับ พอข้าวเริ่มร้อนสุดแล้วเราเบาสักหน่อยนะครับ พอเราเบาไฟแล้ว สิ่งที่เราเติมนี่เลยครับเกลือครับ เติมเกลือลงไปครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับเมื่อกี้ได้ชิมสับปะรดแล้วครับมันมีความหวานเยอะเราเติมน้ำตาลทรายไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวจะได้ความหวานจากสับปะรดอีกทีครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างครับ รสนัวนิดหน่อยครับไม่ชอบไม่ต้องเติมครับขั้นตอนนี้ครับผ่านไปเลยก็ได้ครับแต่ถ้าใครชอบก็เติมครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับไม่ว่ากันครับ อีกอย่างนึงก็คือนี่ครับ ซอสฝาเขียวครับเหยาะลงไปครับ แล้วก็พริกไทยครับเพิ่มความหอมครับ พอได้ที่เราเร่งไฟขึ้นมาหน่อยครับ คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยครับขั้นตอนนี้ครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันครับขั้นตอนต่อไปครับ ชิมรสครับชิมตามชอบเลยครับ มันจะเค็มๆหวานๆนะครับข้าวผัดสับปะรด ถ้า ใครไม่พอดีอะไรก็ขั้นตอนนี้เติมได้นะครับขาดเค็มขาดหวานตามชอบใจนะครับ พอชิมรสได้แล้วเราก็ นี่ครับ ใส่ต้นหอมครับ โรยไปครับเพิ่มสีสันครับ ที่จริงนี่ต้องใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ถ้าใครมีก็ใส่ครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับเร่งไฟขึ้นเลยครับ ตามด้วยนี่เลยครับ แล้วก็ สับปะรดครับ ใส่หลังๆนะครับสับปะรด เราจะไม่ผัดนานครับเดี๋ยวพอมันสุกเกินน้ำมันออกครับข้าวมันจะแย่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี่เร่งไฟหน่อยนะครับ ส่วนผงกะหรี่ใส่ที่หลังสุดนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เหม็นนะครับ ถ้าผัดนานนะกลิ่นมันจะออกแรงมันจะกลบสับปะรดอะไรหมดนะครับ นี่ครับสุดท้ายแล้วเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยดีกว่า